ทักทายตอนบ่ายๆพี่น้อง โอ้มื้อนี้ก็ เตรียมกระชังอีกสองกระชังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะเอาปลามาลงนะครับเนาะตอนนี้ก็รอให้ พายุหยุดก่อนนะครับเนาะเพราะว่าการฝนตกนี่ฝนตกรินนี่ ปลาดุกมันจะตายเลยพี่น้องก็ต้องรอให้พายุออกก่อนนะครับเนาะพอดีกลับมาเฮ็ดนี่แหละครับ คอกไก่ครับ เพราะว่าจักหน่อยนี่ก็เกี่ยวข้าวแล้วก็เลยมาเฮ็ดคอกไก่กันไก่ ออกไปหากินข้าวเนาะครับเนาะเพราะว่าเราก็ป้องกัน นำให้ เพราะว่ามันก็บางเที่ยมันก็ไปกินไก่เนาะครับเนาะไก่เราก็เลย ล้อมแหละครับตาข่าย บ่รู้ว่าจะอยู่บ่อยู่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เฮ็ดไปก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าป้องกัน เพื่อจะไก่มันจะไปหากินเนาะครับเนาะ เพราะว่าจักหน่อยก็สิ เขาก็สิออกฮวงแล้วเราก็ต้อง save แล้วครับ แทนชาวบ้านนำเพราะว่าเรามาเลี้ยงไก่อยู่กลางทุ่งเนาะครับเนาะบ่รู้ว่าไก่เราจะไปไส เฮ็ดพึ่งแล้วพี่น้องก็เลย หว่านเขาให้ไปอยู่ข้างในอยู่นะครับ ป้องกันนำล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งป้องกันข้าวเจ้าของนำนะครับ พอดีก็ เฮ็ดกระชังนำครับเฮ็ดสองกระชังนะครับเนาะ ก็รอพายุออกพุ่นล่ะครับพี่น้องเอ้ยจะเอาปลาดุกมาลงนะครับเนาะสองกระชังนี่ หันก็มาหาตัดไม้ล่ะพี่น้องบ่รู้ว่าจะอยู่หรือบ่อยู่นะครับเนาะ นี่ ไม้ยูคาลิปตัส ล้อมไว้ครับ เลี้ยงไก่อยู่กลางทุ่งครับ เลี้ยงควบคู่ครับนี่แหละครับกับเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับเนาะ ต่อยอดให้เจ้าของล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮ็ดพึ่งแล้วล่ะพี่น้อง จักหน่อยก็ถึงเวลาคือเก่าแล้วครับให้อาหารปลาอาหารกบ อาหารไก่ครับ ช่วงว่างมื้อเช้าก็พี่น้องเพิ่นก็มาเอานะครับเนาะไก่ สามตัวก็มาเอากบนะครับเนาะอันนี้ก็ขอบคุณเพิ่นล่ะครับผู้เพิ่น มาอุดหนุนนะครับเนาะในการที่จะเอาไก่ไป ทำกับข้าวกับกบไปทำกับข้าว ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับ ครึ้มหมดมื้อครึ้มแล้วก็แดดครึ้มแล้วก็แดดนะครับเนาะ เห็นแต่ว่าพายุเข้าก็ ตกรินปอกๆแป๊กๆนี่แหมพี่น้องเอ้ยบ่แฮงนี่บ้านพี่น้องแฮงบ่ครับอำเภอเมืองนี่ ตกสองสามมื้อมานี่ตกซุมื้อแต่ว่าตกบ่แฮงพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็ดีนะครับเนาะเพราะว่าก็ อีกอย่างหนึ่งไก่เนาะครับเนาะบางเที่ยมันก็เข้าไปเสียงนาเรา ขี้สะขี้ทรายอยู่ครับเนาะก็เลยนี่แหละครับป้องกันในการที่จะ เพราะว่าจักหน่อยข้าวก็ออกฮวงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เดือนสิงหาจักหน่อยก็กันยา ข้าวก็จะเริ่มมานนะครับเนาะ จักหน่อยก็แป๊บหนึ่งก็สิ ข้าวก็จะออกฮวงแล้วพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดคอกไก่ไว้เนาะครับเนาะ ป้องกันบ่ให้ไก่ออกไปหากินข้าวชาวบ้านเพิ่นล่ะครับ เทิงข้าวเจ้าของนำล่ะพี่น้อง เฮาก็เซฟเนาะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องช่วงบ่ายๆนะครับเนาะ มาเฮ็ดคอกไก่กับเฮ็ดกระชังปลาครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาล่ะครับ กับบ่าวร้อยเอ็ด จั่งใดก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ ฝากติดตามช่องบ่าวร้อยเอ็ดนะครับเนาะ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา เปิดช่องได้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ ฝากพี่น้องทุกท่านติดตามแหน่เด้อครับ